นี่ฮะรถเขาจะลงไปแล้วฮะ ระวังรถแหกโค้งนะครับ <laughs> นั่นไงครับพูดไม่ขาดคำครับความไปแล้ว <laughs> กำของกูกำของกู โอเค ในที่สุดมันก็ได้สักที ไอ้บ้าเอ้ย แม่งกี่รอบวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว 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 ใครตั้งชื่ออะไรเนี่ย คนไทยคนไหนที่ดูคลิปนี้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ใครเป็นคนตั้งชื่อนี้ครับ โอ้โห KUYRAISAS ผมรู้ครับว่าคือคำอะไร แต่ว่าผมขอไม่พูดแล้วกัน โอ้โห อย่าหาคิดคำแบบนี้นะครับ โอ้ยตายแล้ว คือมาตั้งชื่อมาด่าแบบเนี้ย จริงๆ แมป Dangerous Truck Driving เป็นแมปที่ให้ขับรถไป ที่อันตราย ไม่เสียเวลาเริ่มเลยดีกว่า ไป spawn รถอินเดีย truck มา go to spawn pad ก็คือมา spawn ตรงนี้ โอเค เนี่ยเมื่อ spawn แล้วก็จะได้รถขึ้นมาอย่างนี้จัดไปฮะ มาฮะ ได้เวลาเริ่มฮะ ว่าแต่มาชนได้ปะเนี่ย ชนได้ด้วย โอเคครับ ขอทางเขามีทางออกตรงนี้ให้ปะ น่าจะต้องไปทางนี้เนาะ ไหนดูซิมันจะอันตรายแค่ไหนกันเชียว และนี่ก็คือทางนะครับ เหมือนจำลองมาอยู่ในประเทศแถวๆภูเขาใน แถบตะวันออกกลางอะประมาณนั้นเลย ในเกมนี้เป้าหมายเขาให้ไปถึง 31,000 stud ซึ่งช่วงแรกๆก็ยังง่ายๆนะฮะ เอาละ เนี่ยเริ่มมาแล้วเดี๋ยวรถ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ เวลาขับก็ระวังระวังหน่อยนะครับ ตอนนี้เริ่มทางอันตรายมาแล้ว มีใครตามหลังมาไหมยังไม่มีนะฮะ ไปต่อครับผม โอเค โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องไปรถมันเร็วจัง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตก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 มันตกมันตก โอ้โห ตก <laughs> เรียบร้อย ไป เริ่มใหม่กันจ้า อยู่ดีๆ รถก็ขี่เร็ว งงแป๊บ อะไรครับเนี่ยไอรถที่มันอะไรวะ รถที่มันแหลกอะมันจะพาสวยว่ารถแหลกนี่แหละ เดี๋ยว <laughs> สิ่งที่เกลียดคนในเซิร์ฟนี้ที่สุดนะครับ คนที่คอมหรือแบบเครื่องไม่ดีเนี่ยมาเล่นเนี่ย แล้ว พาลำบากคนที่เขาคอมดีๆ มันก็มานั่งชนแล้วบอกเลย ถ้ามันชนเพราะไอ้แบบนี้นะ ผมบอกเลยผมให้หัว ไอ้อะไรวะหัวความคิดวิเคราะห์แยกแยะอะฮะ ประมาณนั้น มันเป็นเวลาขี่มัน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 จะขี่มันจะขี่ เร็วไปไหน โอเค ตรงนี้พอมีทางดีๆนิดนึงนะฮะ อันนี้ยังดีกว่าพื้นที่เมื่อกี้ อันนี้ยังไปได้อยู่ฮะ <laughs> โอ้โห ทางนี้มาเลยเหรอ มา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  โอเคครับ โอเคครับ ไปฮะ ค่อยๆโค้งครับ ค่อยๆโค้งไปฮะ โอเคฮะ มีสองทางให้เลือกครับ ระหว่างทางเฉียงมากๆกับทางเฉียงตรง เฉียงตรงคืออะไรวะ ตรงนี้ไปยังไงเอ่ย ตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ ใช่ มันไปไม่ได้ เหมาะสำหรับไอตัวนกฟ้าเท่านั้นที่ต้องไป เวลาส่งของนี่คือต้องอันตรายขนาดนี้เลยเหรอ ผมถามจริงเหอะ อันตรายขนาดนี้ โอ้ยตายแล้ว ผมอยากรู้เลยหมู่บ้านไหนเป็นคนส่งของเนี่ย checkpoint at 10,000 stud โอเคครับ ยังดีที่มี checkpoint ให้ ขอบคุณครับ มีหน้าล่ะทำไมคนกด dislike มันเยอะ เป็นเพราะซะแบบนี้นี่เองนะฮะ ขี่ค่อนข้างยากนะครับสำหรับคนเล่นในมือถือเนี่ย แต่ถ้าใครเล่นเทพก็ไม่ว่ากันนะครับ คือในโลกแห่งความเป็นจริงไม่น่ามีนะทางแบบนี้เนี่ย ตรงนี้พอมีจุดที่พักไอ้หวั่นใจนิดนึง ก็นิดเดียวเท่านั้นน่ะ ไปต่อครับผม ถ้ารถแบบนี้รถมีการถลอกได้นะ ผมบอกเลยถลอกเต็มรถอ่ะ โอ้โห ทางแคบกว่าเดิมอีก คุณพี่จะทำแคบไปไหนเนี่ยคุณพี่ โอ้ยตายแล้ว คันหน้าหนักกว่าเดิมอีก โอ้โห มันจะไม่ตกจริงๆใช่ไหม ไม่ตกเนาะ ไม่ตก ไม่ ตกไหม เวลาขับรถบรรทุกมัน โอ้โห ต้องค่อยๆจริงๆนะฮะ ไปได้ โอเคครับผม ถึงจุด checkpoint แรกครับ ยังดีที่มีจุด checkpoint ให้ You make it to the first checkpoint ยินดีด้วย คุณได้เข้าสู่จุด checkpoint แรกแล้วไป โอ้โห ดูมีความเป็นทางเรียบร้อยนิดนึงนะฮะสำหรับเวล2 ถ้าใจร้อนนี่คือไม่ได้นะครับ เล่นแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณอารมณ์หัวร้อนแล้วมาเล่นเกมนี้ผมเกรงว่ามันจะหัวร้อนกว่าเดิมอ่ะ อันนี้ก็ตีโค้งตีโค้งเลย เดี๋ยวนะข้างหน้าคุณเปรี้ยวอย่างนี้เลยเหรอ ก็ได้ครับก็ได้ครับ โห โอ้โห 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 โอ้ยโอ้ ไม่ได้เวอร์นะอันนี้จริง เอาทั้งหวาดเสียวอยู่อ่ะแต่ถามว่ายากเกินไปก็ไม่ได้ยากเกินเนาะ แล้วประเด็นคือมันเป็นทางโค้งด้วย เอาไปก่อน ไอ้ทางข้างหน้านี่มันไปยังไงเนี่ย อะ กำพงคือกำของคือมาติด โอ้ เดี๋ยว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  <laughs> ไม่หาเรื่องใส่ตัวชัดๆเลย unstuck เป็นไงล่ะ ตก map ให้โหมเลย ไปเริ่มใหม่จ้า แล้วรถใครมาติดอยู่ข้างหน้าวะนั่นน่ะ ตอนนี้หัวเริ่มร้อนร้อนร้อนแล้วนะฮะ <laughs> เออไปแล้วไปแล้ว คือจะบอกว่าไอ้ข้างหน้ามันรถมันติดผมก็ไปไม่ได้อะครับ ดีนะที่มัน respawn ให้อะก็โอเคฮะ คือมันไปได้ มันไปได้ แต่มัน โอ้โห ไปครับ ไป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 โอ้โห โอเค โอเค ใช้ unstuck ช่วยได้ครับ แล้วคือกูต้องถอยรถเนี่ยนะ เดี๋ยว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 โอ้โห เอากามติดลอกอีกแล้ว เออครับ ทางนี้รอบที่3แล้ว ยังไม่ผ่านสักที แล้วก็ไม่อยากใช้ unstuck แล้ว มันเหนื่อย โอเค นี่ฮะ ที่ถูกต้องมันควรจะเป็นแบบนี้ อ่ะ แล้วทีนี้ต้องกด W ครับ คือเวลาเดินหน้าแล้วก็เวลาจะถอยคือใช้ S แล้วก็ตัวนี้ต้องใช้ W ค่อยๆลงก็คือต้องใช้ตัว W ครับ โอเค ค่อยๆผ่อนครับ ค่อยๆผ่อน ลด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 เดี๋ยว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  W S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  กำลังคุมด้วยตัว S อยู่มันไม่ตรง ตายและติดอย่างนี้ แล้วผมเอาตัวเองมาทรมานทำอะไรกับแบบนี้เนี่ย เอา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 จะไปไหน โอ้จะพารถตกแบบกันซะแล้วกลับมาก่อน เราต้องเล่นกันให้ผ่านครับหัวร้อนไปไหวแล้วเนี่ย โอ้ my god นั่น ไอ้ข้างล่างติดไปแล้ว แล้วก็ reset กันอีกแล้ว มันยากจริงๆนะครับในแบบนี้เนี่ย ผมก็ไม่รู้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 ไม่ชี้เห็นแน่ที่อาบน้ำอยู่เอาอีกแล้ว โอ้โหนอเดี๋ยวเดี๋ยว W W เอาอีกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหทำไมมันต้องเดินรถถอยหลังวะเนี่ย ติดอีกแล้วเนี่ยแล้วไอ้คนที่เป็น checkpoint หนึ่งไปกันแล้ว โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ เกินไป ตอนเนี้ยจากอุ่นมันจะกลายเป็นร้อนแล้วเนี่ย โอเค เอ๊ะ <laughs> มาติด ติดนิดเดียว โอ้โห โอ้เป็น <laughs> กำของกูกำของกู <laughs> มันติดแบบเนี้ยมันไปไม่ได้ มาเริ่มใหม่ โอ้เอ้ยเอ้ย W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  U W O เอ้ยโอ้ยเกินนี่อันนี้ค่อยๆลงมาแล้วแต่เป็นเบรกไม่ได้ ขยันจริงๆ กับไม่เล่นมาหลายรอบหลายรอบเนี่ย เดี๋ยวทำไมมันมีซากคนตรงนี้เนี่ย คงไม่เป็นไรใช่ไหมเอ้ยเอ้ยซากคน น่าจะใช้ประมาณนี้ เออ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 ดี เอาอีกแล้ว ไปเริ่มใหม่กันอีกแล้ว โอ้ย น่าจะค่อยๆลง โอ้โห มันลงแล้วมันเอียงอีกแล้ว มันมีวิธีทำให้มันลงตรงๆแบบตรงตรงปลึ๊ดยังไงดีวะเนี่ย โอ้โห โอ้ย เออ โอ้โห รถมันเต้นระบำเอาเรียบร้อยตก <laughs> เมื่อกี้รถเต้นระบำนะฮะ สุดยอดครับ <laughs> อะไรใจพื้นที่ขนาดนั้นเลย อย่าเพิ่งเซนะครับ อย่าเพิ่งเซ จงไปต่อครับ โอเค ไปต่อได้ ไปต่อ อันนี้ฮะ รถเขาจะลงไปแล้วฮะ ระวังรถแหกโค้งนะครับ <laughs> นั่นไงครับพูดไม่ขาดคำครับ ความไปแล้ว โอ้ my god ไปกอดออก <laughs> โอเค ในที่สุดมันก็ได้สักที ไอ้บ้าเอ้ย แม่งกี่รอบวะเนี่ย โอ้โห คือมันต้องเดินรถแบบถอยหลังอะครับจนถึงตรงไอ้แผ่นไม้ตรงนั้นอะถึงจะกลับรถให้มันเป็นปกติได้ ไปได้จริงๆใช่ไหม เดี๋ยวนะไปชิดขวา เอ้ยไปชิดขวาเกิน เออชิดซ้ายหน่อยครับชิดซ้ายหน่อย คือมันผ่านได้ แต่ว่ามันต้องค่อยๆครับ ไม่สู้ชีวิตที่มาได้มาเล่นแบบนี้เนี่ยโน่น เห็นไหมบอกแล้ว ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปจริงๆหน่นข้างบนติดไปแล้วนะฮะ อาจจะต้อง โอเคครับ ผมมีวิธีแล้ว เออ เนี่ย โอ้ยกว่าจะรู้วิธี เออ เนี่ย เคลื่อนที่ก็ได้ เออ จะไปลำบากอะไรวะ โอ้มาถึงจุดที่ผมต้องได้กลับรถสักที โอเค นี่ไง กลับรถได้ครับ โอเค ในที่สุดก็ได้เดินรถแบบปกติสักทีมึงหลังจากเดินรถถอยหลังมาตั้งนาน ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เกือบ 40 นาที อย่าหาตกนะแถวเนี่ย ถ้าตกขึ้นมา โอ้ย กูร้องไห้ตายอ่ะ แม่งกว่าจะผ่านนั้นได้อะยังจะอัด truck driving สมชื่อมันจริงๆ ข้างหน้ามีจุด checkpoint ครับ แต่ต้องเดินทางดีๆเด้อ You make it the second checkpoint ในที่สุดก็ได้ checkpoint จุดที่2แล้ว เย้โตปือ2แล้ว อันนี้ก็ค่อนข้างโอเคหน่อยนะ โอ้โห ได้เวลาถลอกสีกันอีกแล้วนะฮะ อันเนี้ยยังง่ายกว่าไอ้ตรงจุด2เยอะ เอาจริงไหมไอ้จุดเนี้ยมาดูง่ายไปเลยอ่ะ เออ จริง โอ้โหนี่ไงมาแล้ว แต่มันก็ยังไม่เท่ากับไอ้ตรงนู้น อันเนี้ยแค่ถลอกนิดหน่อย เนี่ย ชิลเลย ชิลจริง ชิลแบบชิลมากๆอ่ะ เออ เฮ้ย พื้นที่พื้นที่พื้นที่ พื้นที่มาแล้วพื้นที่แบบชนบทนะฮะ มันจากทางดีๆกลายเป็นทางแบบนี้ไปแล้ว ไม่นะ มันกลับมาแล้วใช่ไหมไอ้จุดยากๆบ้าบอนะ เริ่มชักไม่โอเคแล้ว เดี๋ยวทำไมมันโค้งดีจังเลยเนี่ย เหมือนอารมณ์ให้กูเล่นในแมปอะไรวะ ไอ้บีมบีมเอ็นจีเดี๋ยว ติด <laughs> กำติด เดี๋ยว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 อ้าว oh my god โอ้ ก็ยังดีกว่าไอ้จุดนู้น ตรงนี้เนี่ยแหละที่เป็นประเด็นปัญหาเนี่ย มันจะตีโค้งไงผมไปได้ ตีโค้ง ตีโค้ง เดี๋ยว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 หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนตั้งหลัก ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน โอเค เนี่ยได้แล้ว นี่ก็หักศอกแล้ว ทำไมมันหักศอกเยอะจัง ถ้าใครจะมาเล่นแบบนี้ก็พิจารณาเอานะครับ หมุนดีจังเลย คุณพี่เป็นสายหมุนเหรอครับ โอเค ขึ้นไปได้แล้ว โอเค ต้องถอยหลังนิดนึงนะฮะเมื่อกี้นี้ อ้าวกำมืด โอ้โห มืด มีมืดด้วย โอ้ my god เอาละ มันเริ่มเพิ่มความแบบไม่น่ากลัวดิมันเริ่มเพิ่มความยากอะสิ ในการขับขี่อะซึ่งช่วงนี้ก็เป็นขาลงอย่างเดียวเลย เพราะว่ารถมันไหลลงเองตลอดเวลาเลยตอนนี้จุด checkpoint ผมอยู่ไหน โอ้ตายแล้ว โอ้โห แล้วมีทางแบบแนวเฉียงอย่างนี้ให้ด้วย พร้อมตก map ได้ทุกเมื่อนะเนี่ย แล้วทางตรงช่วงนี้คือแคบกว่าไอ้ช่วงนั้นอีก โอ้นี่ไง นี่ไง ป้ายทอง ป้ายทอง ในที่สุดครับ You finished the game so far. This life is your one as to do more levels. เออจะจบแล้ว โอ้ กี่นาทีเนี่ย 47 นาที โอ้ my god บ้าบอ โอ้ เออ จบสักที 47 นาทีไอ้บ้า ขอนั่งพักชมวิวยามเย็นสักนิดนึงนะครับ ก็พอแค่นี้นะครับ ไปแล้วครับ bye.